สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาลองปั้น Aloy ให้ดูกัน Aloy เนี่ยเป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่น แล้วก็ผมมองว่ามันอาจจะเล่นยากด้วยในส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีจุดที่ยากอยู่ โดยเฉพาะ skill ธาตุของเขานะ แต่ทีนี้เนี่ย Aloy เนี่ยผมแบ่งให้เป็นสามสายหลักๆ ก็คือสายสายแรกที่ผมแนะนำก็คือสาย burst ก็คือออกมา swap แล้วก็ burst ulti ใส่ monster บุ้ม เอา damage ใหญ่แค่นั้นเลย แล้วก็อีกสายนึงคือสายธาตุน้ำแข็ง น้ำแข็งก็คือเน้นการกด skill ธาตุให้ให้ monster เนี่ยโดนไอเม็ดเนี่ยให้ครบ แล้วเราติด stack ให้มันโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็น mechanic ที่ออกจะยุ่งยากของ Aloy นะฮะ
吸引テスト開始。
อ่าแต่ว่าเราใช้ตัวละครธาตุลมช่วยรวบได้ ทีนี้เนี่ยอีกสายหนึ่งจะเป็นสายกายภาพ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยเล่นกับไฟฟ้าก็จะได้ superconduct อย่างอัตโนมัตินะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองกัน สาม สายนี้ โดยที่ผมจะเริ่มที่สาย burst ก่อน ซึ่งเป็นสายที่แนะนำ โดยที่ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมี Aloy เป็นหลักเนาะ เพราะเราจะลองเล่น Aloy ดู แล้วก็ใช้ใช้เป็นตัวลมหนึ่งตัว ผมเป็นซูโครสละกันเพื่อที่จะหากันง่ายๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าถ้าใครมีคาซึฮะ ก็ใส่คาซึฮะ ทีนี้เนี่ยตรงช่องของดิโอนาเนี่ยเอ่อผมอยากให้เป็นธาตุน้ำแข็งตัวอะไรก็ได้ แต่ว่าขอเป็นตัวที่ทำอนุธาตุน้ำแข็งดีๆ เพราะว่าเราจะแจกอนุธาตุให้ Aloy เยอะๆ เพื่อที่จะกด ulti ได้บ่อยๆ นะ ทีนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญคือเบนเน็ตเพราะว่าการที่จะให้ damage ของธาตุน้ำแข็งแรงๆขึ้นเนี่ย มันมีแต่ธาตุไฟเท่านั้นนะครับที่จะทำได้ เอา monster ติดธาตุไฟก่อน แล้วเอา Aloy burst นั่นก็ทำให้แรงขึ้นนะฮะ ประมาณนี้นี่คือ comp ของผม ทีนี้มาลองกัน
ほら、突っ立ってないで体を動かす。
เดี๋ยวขออนุญาต มา มา คุย มาเลย เอาเฮ้ย มาประลองกัน อ่า ทีนี้เนี่ยผมจะขอปั้น
狩人の小道具さ。
อ่านี่ อ่า ตอนนี้เนี่ย monster ยัง ยังไม่โดนอ่านี่ติดสี่ติดสี่ stack แล้ว แล้วลองยิงดู นี่ดู damage นะฮะ จริงๆไม่ได้น่าเกลียดนะ damage อะติดสี่พันห้าพันมีหกพันด้วยนะเมื่อกี้ตอนแรก อ่าเนี่ย stack หมดละ แล้วก็รอ cooldown บึ้มอีกทีหนึ่งอ่า
見たことあるかな？
อ่าลองเอาซูโคช่วยรวบได้ไหมอ่าได้สี่ stack เห็นไหม นี่คือวิธีเล่นถ้าเกิดอยากเอามายิงธรรมดาธาตุน้ำแข็งนะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าหมดแล้ว stack มันก็จะเหลือประมาณสามวิให้เรากดอีกรอบหนึ่งทีนี้ทีนี้มาลอง กระจายธาตุน้ำแข็งปั๊บเอาเบเนตเคาะพื้นแปะไฟ Aloy ยิง
私の狩り場だ。
บึ้ม เจ็ดหมื่นสี่พัน ครับ
爆発するよ。
ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือสาย burst ไหนก็สู้ละขอ สู้ให้จบเลยแล้วกันนะ แต่ดิโอน่าเนี่ยผมเอามาเพื่อที่จะสร้างอนุธาตุ นะ ป้าบกดไปแล้วก็เอา Aloy สลับออกมารับ ประมาณนี้นี่ อ่ากระจาย กระจายน้ำแข็ง Aloy เคาะบึ้ม รวบ
吸引テスト開始。
ไม่ติด stack ว่ะ มานี่ชนชนลูกลูกบอลเออนั่นแหละได้สี่ stack แล้วเห็นไหม ก็ยิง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  เมื่อกี้มีเจ็ดพันด้วยนะ อ่าหกพันประมาณนี้ผมคิดว่ามันใช้ได้นะ อ่าอุ้ยกดผิด โอ้ยอ่ะกระจายน้ำแข็ง เบเดตเคาะพื้น แปะไฟ Aloy ulti เจ็ดหมื่นสี่พันครับ ประมาณนี้นี่คือวิธีเล่นสาย burst นะ โอเค นี่คือสาย burst ซึ่งอ่าเดี๋ยวให้ดู stat อันนี้คืออัตราคีแรงคีของผมตอนนี้ พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ชำนาญธาตุสามสิบเจ็ดนะประมาณนี้แล้วก็อาวุธที่ผมใส่เป็น Skyward Harp นี่พยายามดันให้สุดแล้วนะผมมีแค่นี้แหละที่ดีที่สุดเพราะว่าผมไม่มี Thundering Pulse ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า Artifact Artifact เป็นสองน้ำแข็ง สอง Noblesse เพื่อที่จะให้ ulti แรงและก็น้ำแข็งแรง ประมาณนี้ กลุ่มดาวไม่มีอยู่แล้วเนาะ Aloy แล้วก็พรสวรรค์ผมเป็นแปดแปดแปด อ่าอันนี้คือ ลองให้ดูผมไม่กล้าอัพเก้า <laughs> พูดตามตรง เพราะว่าแต่จริงๆก็สะใจดีนะคือผมเป็นอะไรไม่รู้เป็นคนชอบเล่นตัวธนู <laughs> เดี๋ยวจะคราวหลังจะเอาไว้ present ตัวอื่นนะฮะ โอเคทีนี้จบตรง ตรงนี้เป็นธาตุ เป็นสาย burst ทีนี้เปลี่ยนลองเปลี่ยนดู เราไม่เล่น burst ละเราเล่นเป็น Gladiator ความแรง cri ขอสวยๆหน่อยมีไหม จำได้ว่ามีนะ อัตรา cri อ่านี้ Ember ยืมก่อน อ่าทีนี้ก็จะเป็นสายสองน้ำแข็งสองโจมละ อันนี้จะเป็นสายที่เล่นลูกแก้วหลักเป็นหลักมาลองดูความแตกต่างกันครับ
私たちの助けを必要としている。
มามาซาโนริ สายกายภาพเอาไว้ที่หลังเลยนะเพราะว่าผมคิดว่าเป็นสายที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะฮะ มา ปาก่อนเลยปาอัดบึ้ม
狩人の小道具さ。
ออฟซูโครวบ อ่ะติดสี่ stack แล้วโอเค นี่ลองยิงดู หกพัน อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หกเจ็ดพัน เนาะ
吸引テスト開始。
เลิกกันได้แล้วนี่ ขอ ขอเบเน็ตหน่อย แต่ว่า comp นี้เนี่ยมันจะ burst ด้วยเบเน็ตไม่ค่อยได้เนาะ พี่จ๋า กันนานไปละ <laughs> โอเค มาอีกรอบ ปาด บึ้ม
見たことはあるかな。
แล้วก็รวบเอาลูกบอลรวบมา
安全距離確認。
ได้ไหมสี่ stack โอ้ยยังไม่ได้ว่ะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้ Aloy เล่นยากครับ อ่านี่สี่ละ คือเราต้องไปยืนในจุดที่ monster เนี่ยคิดว่ามันจะพุ่งมา อ่ะดู damage นะ เมื่อกี้สูงสุดที่ประมาณ แปดพัน ซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่ต่างกับการใส่ Noblesse เท่าไหร่เลย ถูกไหม
狩人の小道具さ。
เมื่อกี้ที่ผมลองใส่ Noblesse ให้ดูอ่ะ
ろくさんゼロはち。
อันนี้ได้สี่ละ ยิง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  อ่ามี เก้าพัน ด้วย เห็นไหม ผมว่าโอเคนะ กระจายน้ำแข็งหน่อย อ่ะ ไหนลอง burst ดิได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ちょっとしたテクニックさ。
บึ้ม โอ้โห ไม่ขี้ <laughs> ขออภัยจริงๆ
見たこ
แต่มันไม่คลิ ทำไมมันไม่คลิ บาย ขอ ขอเวลาปั้น ulti เบนเน็ตใหม่ มันไม่คลิ มันทำไมมันไม่คลิฮะ บ้าจริง มาละมาละโอเค สุโคตกระจาย เบนเน็ตเคาะพื้น ปั้ง แปะไฟ แล้วก็ อุ๊ยอุ๊ยขอติ ติคลิที่หมื่นนิดนิดหมื่นหมื่นหนึ่ง ซึ่งเบา เบากว่า เอ่อ ตอนที่ เป็นสาย Noblesse เนาะ อ่า มีอัดเพิ่มเติม พอดีตอนที่ผม test เนี่ย จะเห็นว่า เกิดความสับสนนิดหน่อยตอนที่ผมอัดเสียงแล้วก็อัดคลิปนะ เพราะว่า ไอสายที่ผมใส่ Gladiator กับน้ำแข็งเนี่ย มัน burst แรงกว่า เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ ค่า Attack ใน Artifact ของผมอะ่ะ มันเหวี่ยง มันเหวี่ยงค่อนข้างเยอะ ซึ่ง ผมอะ่ะจะไม่ลงละเอียดหรอก เพราะว่าผมไม่ใช่สายคำนวณ แต่ว่าค่า Attack อ่ะ มันมีผล กับการ burst ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จะเห็นว่าไอตอน เนี่ย ไอตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ย มัน มันจะเป็น Attack สองพัน กว่าๆเลย ในขณะที่ตอนที่ผมใส่ Noblesse เนี่ย Attack มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนั้น ซึ่งต่างกันนิดหน่อย แต่ว่า มันส่งผลให้ตัวเลขเวลามันคูณออกมา มันเหวี่ยง มันเหวี่ยงขึ้นไป ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้ในคลิปผมอ่ะพูดไปว่ามันเบากว่าใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันแรงกว่าเว้ย <laughs> ดังนั้นเนี่ย ใครมี Artifact Noblesse ที่ option สวย ก็ใส่ Noblesse ไป แต่ถ้ามี Gladiator หรือว่า Shimenawa หรือไอไอ Artifact ตระกูล Attack เนี่ย ที่สวยๆ คุณใส่ สองชิ้นนั้นก็ได้ ใครมีออฟไหนสวยใส่อันนั้น แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย สองน้ำแข็งต้องมีนะ ถ้าจะเล่นสายน้ำแข็ง โอเคนะ ประมาณนี้ โอเค เราจะเห็นความต่างกันนะทำให้ผมอ่ะค่อนข้างจะแนะนำเป็น เอ่อ สอง Noblesse สองน้ำแข็งมากกว่านะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองทำสายกายภาพให้ดูเดี๋ยวนะ เอ่อขอใส่ของคืนแล้วเดี๋ยวสลับทั้งชุด เดี๋ยวผมจะงง ของที่จะใส่ ผมต้องไปยืมจากใครนะ สายกายภาพ ยืมยูล่าแล้วกันเนาะยูล่าขอยืมหน่อย ยูล่ายูล่าขอยืมหน่อยนะ ขอยืมหน่อยนะ ผมจะใส่เป็นสองกายภาพ เอ้ย เรียกว่าอะไรอ่ะ สองสอง มาเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อันนี้ สองเพลเฟมสองอะไรนะ อันเนี้ย บัตสเตนเออ ลืมได้ยังไงชื่อ แล้วก็หัวแรงคลิดีไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน ขอดู stat ก่อนนะ โอเค ประมาณนี้กำลังสวย หกสิบเก้า ร้อยหกสิบสอง เป็นสายกายภาพ ทีนี้เนี่ย กายภาพต้องเปลี่ยนทีมละ กายภาพต้องเล่นกับไฟฟ้า ดังนั้นขออนุญาตเปลี่ยนเป็น เอาซูโครสออก เพราะว่าซูโครสเขาเอาไว้ buff ธาตุเนาะ ขอเป็นใส่เป็นฟิช น้ำแข็งเหมือนเดิม ไฟเบนเน็ตเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนแค่ตัวเดียวแล้วกัน ลองดู
皇女名のもとに。
ประมาณนี้ อ่า เป็นตัวละครที่ทุกคนมีนะ มั้ง สี่ดาวน่าจะหาง่ายหน่อย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคน มา กายภาพ เตรียมรับมือ ดีมาก มา แล้วก็เปิดด้วยโล่ก่อนเลย แล้วก็เอานกมา
姿を見せ。
เคาะไป ยิงยิงยิง มัน มันมี damage เสริมจากนก ฟิชด้วยนะ ถือว่าเร็วนะ ดู damage แต่ที่ที่น่าจะต้องระวังอีกอย่างเลยคือ ถ้าเราปาไอ้ลูกแก้วไปแล้วเนี่ย ต้องอย่าให้ศัตรูโดนครบสี่ stack นั่นคือความยากครับ
ディオナの特製
กลายเป็นว่า เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าเบนเน็ตเนี่ย ตัวธนูมันจะโอเคได้ นี่คือสุด ลองดันสุดประมาณ พอๆกับเส้นสายเอ้ยมีขึ้นหมื่นด้วย มีแตะขึ้นหมื่นด้วย ถือว่าแรงนะ ใช้ได้ใช้ได้ผมว่าใช้ได้นะ
断罪の名に。
แต่ทีนี้เนี่ย burst มันจะไม่แรง เพราะว่าไม่ได้เล่นสายธาตุแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเบากว่าแน่นอน ขออนุญาตลอง เดี๋ยวลองให้ดู เวลาลองเดี๋ยวลองให้หมดเลย อ่ามานี่ อ่าแทนติละ อุ้ย ทำไมฟิชไม่มีล่ะ ฮึบหลบ
姿を見
เบเนตเคาะปั้ง เฮ้ยแต่มันไม่ติดไฟว่ะขอโทษ หมื่นเอ้ยเดี๋ยวนะหมื่นเจ็ด ทำไมหมื่นเจ็ดอ่ะ ทำไมแรงอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมแรงอ่ะ <laughs> เอ๊ะ อันเนี้ยมันกลายเป็นว่าเนี่ยพอศัตรูมันไถไปโดนลูกแก้วอ่ะเรากลายเป็นยิงท่าน้ำแข็งโดยที่เราควบคุมไม่ได้เว้ย ถ้าเราอยากจะเล่นกายภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากจะยิงเป็นน้ำแข็งมันก็ควบคุมยากอีกดังนั้นเนี่ย สายที่เสถียรที่สุดก็คือสาย burst ulti แค่นั้นจริงๆครับนั่นคือสายที่แนะนำเนาะ เพราะมันเล่นง่าย แล้วมันควบคุมได้ เอ้ยอย่านะ เอ้ยโดนไหมเนี่ย เมื่อกี้มันโดนปะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรีบเคลียร์ตรงนี้แล้วปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ อ่าอ่ามาสายกายภาพเอาให้สุดครับ ยิงยิงยิง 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 อ่า จบ ประมาณนี้ขออนุญาตเปลี่ยนของคืนผมไม่อยากเดี๋ยวผมลืมของ เอ่อคืนของยูล่าก่อน อ่า ของคืน อาวุธ อ่าอาวุธก็จะมี แน่นอนว่าต้องเป็นสายโจมตีเนาะผมก็จะบางทีก็ใส่อันนี้ อันนี้ถ้า เอ่อพลังงานทั้งทีมโดยรวมเนี่ยสูงผมก็จะให้ใส่อันนี้ แต่ ก็จะอีกนั่นแหละก็คือ stat มันก็จะจูนยากนิดหนึ่งผมก็เลยใส่อันนี้หรือบางทีผมก็ใส่ Viridescent Viridescent มีข้อดียังไง Viridescent ทำให้รวบศัตรูตอนที่เราปาไอ้ลูกแก้วไปเนี่ยศัตรูบางทีเวลามันไหลมามันจะไปชนลูกแก้ว ทำให้ติด stack น้ำแข็งง่าย แต่แน่นอนว่าก็ควบคุมยากอยู่ดีนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าแนะนำจริงๆก็เล่นสาย burst ซะ อย่าฝืน นะฮะ อาวุธที่ใช้ได้นี่ชำนาญธาตุถ้าสาย burst นะ ก็แรงเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่า เปลี่ยนขอยืมหน่อยนะเวนติ แต่ stat ผมจะหล่นเลย เหลือสี่สิบห้า เอ่อ ทุกคนเชื่อมั่นในคลิสี่สิบห้าไหม ถ้าเชื่อมั่นผมก็จะ test ให้ดู เอาซูโครสมา อ่าโอเค ขออีกรอบรอบสุดท้ายละ ปั่นปั่นขอปั่นพลังงานก่อน ขอปั่นพลังงานก่อน โอเคเสร็จละ เดี๋ยวนะต้องล้างให้มันติดน้ำแข็งก่อน อ่าติดน้ำแข็งปั๊บซูโครสกระจาย จริงๆจริงๆต้องเป็น ulti เลยเนาะ
安全距離。
狩人の小道具さ。
กระจายเสร็จปั๊บ อุ๊ยแย่แล้วมันไม่ติดไฟว่ะแป๊บนึงนะ
吸引テスト開始。
อ่าติดไฟละ
ちょっとしたテクニックさ。
โอเค บึ้ม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เราบิ้วมาตั้งนาน เราบิ้วมาตั้งนาน กดกัน แม่งยกดาบกัน
安全距離。
โคตรจะเหลือเชื่อเลย <laughs> โอเค เอาใหม่ เอาใหม่นะ <laughs> โอ้ยังเซ็งเลยวะ อ้าวโอ้โห
見たことあるかな。
ป่าไม่โดนด้วย ลวนไปหมดละลวนไปหมดละ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ กันอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรฮะ เป็นอะไร เอาไป อี หงุดหงิดโว้ย โอเคได้ละอันติ สุโคตกระจาย บึ้ม มานี่ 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 ขอเคาะ อืม ติดไฟละ โอเค ยิง
ここは私の狩り場だ。
บึ้ม เออ ไม่คลิครับทุกคน สามหมื่นเก้าแต่เมื่อกี้แรงนะ สามหมื่นเก้านี้ แสดงว่าถ้าคลิเนี่ย น่าจะ เจ็ดแปดหมื่นนะ ผมจะพยายาม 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 อีกรอบ อีกรอบ มาละ มาละ อันติมาละ เลิกกันได้แล้ว ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไร
吸引テスト開始。
มานี่ มานี่ ฮึบ
拘束する。
วะ
爆発するよ。
อุ้ย แต่เมื่อกี้เห็นไหมปลา ปลาลูกแก้วใส่สามหมื่นเก้านะฮะทุกคน เห็น เห็นพลังของสายชำนาญธาตุยัง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอบิ้วก่อน อย่าตวงติงได้ไหมอ่ะ อืม อืม หมุนไป หมุนไป ปั่นไป เออ เสร็จ ปั่นเสร็จขออันติ
ここは私の狩り場だ。
ติคลีเถอะ เอ๊ะ ห้าหมื่นนี่มันไม่คลีด้วยนะ บ้า บ้าเอ้ย ทำเพื่อคนดูหน่อยดี เฮ้ย ทำเพื่อคนดูหน่อย ทำเพื่อคนดู ทำเพื่อคนดู ขอร้อง ไอ้บ้า เฮ้ย มัน มันต้องติดสักทีทุกคน มันต้องติดสักทีแหละ ผมเชื่อ ผมเชื่อมั่น ผมเชื่อมั่น ได้เวลาละ ติดน้ำแข็ง ซูโคกระจาย เบเนต อันติ เคาะ ขอตีที่หนึ่งให้ติดไฟ โอเค อันติ เอ้ย เมื่อกี้มัน นี่ แสนสอง แสนสอง ทุกคน
無双の風。
พอใจละผมผมพอใจละกับ
安全距離。
ผลตรงเอือ
ちょっと
ไม่นะสุโข <laughs> แต่ถือว่าผม
寝なきゃダメみたい。
test ให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วฮะ ไปละไปละบ๊ายบาย สรุปนะฮะ ใส่ Stringless ก็ได้นะ ดีดีเหมือนกันเมื่อกี้แสนสองแรงกว่า แรงกว่า Skyward Harp ด้วย ใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องทำอัตราคีแรงคีให้ดี ผมยังทำไม่สวยเท่าไหร่เมื่อกี้ มันก็เลย ได้แค่นั้นนะ แสนสองเลข ผมว่าโอเคนะสำหรับสายที่ไม่ได้เติมเยอะอ่า ไอ ดี ผมอะไม่ได้เติมเยอะดังนั้นเนี่ย มันก็จะประมาณนี้แต่ผมชอบใส่นี้เพราะว่า มันนิ่งกว่านะ นิ่งกว่า มันได้อัตราคีที่สูงกว่า พออัตราคีสูงเนี่ย เลขมันก็จะนิ่งกว่า เท่านี้นะฮะ นี่คือการเล่น Aloy ของผม ประมาณนี้ที่แนะนำสาย burst สายน้ำแข็งก็พอเล่นได้แต่สุดท้ายแล้ว burst ดีกว่า Aloy เนี่ย เป็นมุ่งเอา burst เลยดีที่สุดนะ เท่าที่ผมแนะนำแล้วก็สายกายภาพ เล่นได้ ถ้าใครชอบที่กดเนี่ย เวลากดยิงมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ กดยิง แต่ตัวธนูกายภาพ ถามว่าดีไหม ผมว่าถ้าจะจะเล่นอย่างเงี้ย ก็เอาฟิชไปเล่นก็ได้ แต่แล้วแต่นะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยก็ถ้าเกิดใครฟาร์มน้อยเนี่ยทรัพยากรจะจำกัด เงินที่จะไปลงตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่พอใช้ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามผม ถ้าคุณมีฟิชแล้วอยากเล่นกายภาพธนู ก็แนะนำฟิชดีกว่านะ ประมาณนี้ Aloy เนี่ยไปลง burst ให้เขาเลยดีกว่า ง่ายดี เล่นง่าย ใช้พลังงานน้อยด้วยเห็นไหมใช้ สี่สิบ มันบึ้มแบบได้บ่อย ก็ใส่น้ำแข็งไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาไฟเอาลมอย่างที่ผมจัดเนี่ย มันเป็น combo ง่ายๆ basic basic นะ ที่ผมไม่เอาไม่เอาซูโคสกด ulti เนี่ย เพราะว่า มันมันจะเสียเวลาในการ test นะ ผมแค่เอากระจายเอาเอา effect artifact สี่ชิ้นแค่นั้น ประมาณนี้นะ นี่ สายที่แนะนำสอง Noblesse สองน้ำแข็ง นะครับ ประมาณนี้เท่านี้แหละคลิปนี้ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เอาไปแชร์ให้เพื่อน
狩人の小道具さ。
นะ ช่อง JIMPENTO ผมจิม วันนี้สวัสดีครับ น้อง Aloy ขอลาไปด้วยน้อง Aloy สวัสดีครับ